นะครับวันนี้พามาดูชุดสีนะครับ ชุดสีจะเหลือประมาณนี้ครับดีมซูเปอร์คาร์บนะครับ แล้วก็ 125R นะครับ นี่ แล้วก็ 125i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ ไหนวะ นี่ครับฝั่งนี้ก็เหลือ 125R นะครับ นี่หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็แดดนะครับ แดดตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นแว้นนะนี่ครับ นูโวนะครับ 5MY นะครับนูโวตัวเก่านะครับ แล้วก็ชุดสี 125i นะครับยังเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงานโละนะเนี่ย1,500เองชุดนี้ถูกว่ะ นะครับ งานเซลล์นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนู้นนะครับ นู่นก็จะเหลือมี O นะครับ M เป็น X N F นะครับ แดดนะครับ แดดเก่าแล้วก็ M เป็น X นะครับ นี่ครับเวฟ125เอ้ยเวฟ110i LED นะครับ แล้วก็โซนิกมี O 2ตาแดดนิวนะครับ แล้วก็110i นิวนะครับ นูโวเก่านะครับ มี OMX เอ้ยมี O 2ตานะครับ แล้วก็ 125R ชมพูนะครับ ใครสนใจชุดไหนนะครับ สอบถามราคาได้ทักมาได้นะครับ